วันนี้มาดำหัวแม่แสงดา ก็ขอสิ่งใดก็ตามที่ผมได้ล่วงเกินแม่ด้วยกายวาจาใจ ด้วยตั้งใจบ่ตั้งใจก็ดี ก็ขอสุมาอภัยตวย แล้วก็ในโอกาสปีใหม่ปี 2566 นี้ ก็ขอปอนจากแม่แสงดาเป็นสิริมงคลครับ
เอวัง โหนตุ อาจารย์ ในวันนี้ก็เป๋นวันดี สรีสุขมังคละอันประเสริฐ งามล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้ปีเก่าก็คงข้ามไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันมาจุรอดต่อถึง ต่อแห่งข้าเจ้า บัดนี้ลูกเต้าหลานเหลนจูผู้จูคนก็ได้ตกแต่งพร้อมน้อมมายังวัตถุบุปผา ราชาข้าวตอกดอกไม้ลำเต้นน้ำอบน้ำหอม โภชนะอาหารของสูเจ้าตังหลาย ที่มาคารวะหื้อเป๋นตานต่อแห่งเจ้าข้า ตังสองหน้าหากงามดี บัดนี้โตข้าก็มีธรรมะเมตตาอุปถะหะรับเอาวัตถุบุปผาราชาข้าวตอกดอกไม้ลำเต้น น้ำอบน้ำหอมและโภชนะอาหารของสูเจ้าตังหลายแล้ว ต่อนี้ไปไปหน้าก็ขอหื้อสูเจ้าตังหลาย หื้อได้อยู่สุขสบายสามประการ หื้อมีนิทานเป๋นตี้แล้ว อย่าหื้อขาดหื้อกา ได้กาละแต่งแต่ลีลี กำบทบาทบาลีไว้ว่า สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง หื้อได้อยู่ดีมีสุข มาตังซ้ายก็หื้อเป๋นเงิน มาตังขวาก็หื้อเป๋นทอง กองกั๋นไว้ เลอกิ๋นเลอใจ๊ เลอไว้เลอวาง มาตังซ้ายก็หื้อเงินเต็มซอง มาตังขวาก็หื้อทองเต็มสา หลับหื้อมันได้เงินหมื่น ตื่นก็หื้อได้เงินแสน หื้อมันค้ำเต็มแขน หื้อมันแหวนเต็มมือกู้นิ้ว ก็พยาธิอาพาธของสูเจ้าตังหลาย มาตังวันตกวันออก ขอกใต้หุนเนอ หอระดีอีสานอะใดก็ดี ขอหื้อตกไปหนังไฟ ขอไหลไปหนังน้ำ ตั้งวันนี้เมื่อเตอ
สาธุ ครับ สาธุแม่ ครับผม ขอบคุณครับแม่